ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสติพระสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง พละสี่ประการ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พละสี่ประการนี้คือหนึ่ง สติพละ กำลังคือสติ สอง สมาธิพละ กำลังคือสมาธิ สาม อนวัชชาพละกำลังคือกรรมที่ไม่มีโทษ สี่ สังหาพละกำลังคือ การสงเคราะห์ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่หน้าที่สองร้อยสิบห้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ถึงคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา สติพระสูตรก็เป็น อีกสูตรหนึ่ง หรืออีกในหนึ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ โดยเริ่มที่สติพละ การที่สติจะมีกำลังก็คือการเราจะต้องเจริญสติอยู่ต่อเนื่องหรือตลอดตลอดเนืองๆ ทำอยู่บ่อยๆเพื่อให้สตินั้นมีกำลัง สติมีกำลังสมาธิก็ตามมาข้อที่สองก็คือกำลังของสติ กำลังของสมาธิก็มีตามมาเมื่อมีกำลังของสติสมาธิก็มีตาม การตั้งมั่นแห่งจิต ก็มั่นคง กำลังที่ เป็นการงานหรือว่าที่ไม่มีโทษ ก็คือการ กำหนดอิริยาบถใหญ่น้อยนั่นแหละ คือมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกว่าการงานที่ไม่มีโทษ การงานที่ส่งเสริมให้บรรลุถึงคุณงามความดี กำลังคือสังคหะคือการสงเคราะห์ ที่สุดแล้วเนี่ย คนเราอยู่ด้วยกันก็จะต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกำลังก็เป็นสิ่งแวดล้อมให้ เราได้ประสบความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติธรรม ฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมจะต้องมีการรับศีล ถวายทาน เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นกำลังที่จะขับเคลื่อนไป ให้ สู่ข้อธรรมเบื้องต้นก็คือมีสติมีสมาธิได้ในที่สุดนั่นเอง ในการปฏิบัติธรรมก็ต้องมีต่อเนื่องกันอย่างนี้ ข้อธรรมแต่ละข้อก็ต่อเนื่องซึ่งกันและกัน เพราะเราก็ทิ้งข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อาตมาภาพขออนุโมทนาให้ญาติโยมจะมีความสุขมีความเจริญเจริญพร